นี่นี่แปดแปดเรือไมตะเคียนเนาะเะเบตตะเคียนหลังหลังเลยนี่เหล็กเหล็กรักปะหันไ้ครับดีอ ที่วัดนี้มีเอ่อก็อ่าวางที่นะจุดโดนหน้าวัดไม่มีก็ก็ไม่เรียกอะไรนะครับก็จะส่งไปให้ก็ก็ว่า <coughs> คากนดำลายคักพี่นออ้องเออหลายแบบเป็นหมื 100, ่นโตแล้วมั้งนี่หลายคากักเป็นเขีบาทละลายคากักสัสดีครับผมฝ่ายแปดบอลลูนกับน้องพ่อทำมาเทีย่ยววัด สารันถายนะครับวันนี้สมันถ่ายอาบรรยากาศนะวันมีเหล็กมีอย่างน,น้อไปเดตามไครับเข้าป่าคัป้าเข้าป่าก่อนไปเอาย้าบ,บงงยายเข้ามาวันนี้ยายจนะครับผมในการรับนะครับผม ถ้าเดินงหนเลยนขึ้น <c oughs> นี่ปลาครับนี่เน็มเลยเ <c oughs> ออปลานี่จะลูกยปลาางนั่นเลยที่ที่ที่เพาะพันธุ์อนุบาลปลาครับตรงนี้เป็ปลาโกงก้ามครับผม จะปลาใช้ชีวิตหลอดในป่าครับแล้วเตรียมอะไรมาครับชีวิตหลอดมีอะไรบ้างครับมีไฟไหมมือเต็มมือเปล่าเลยไหมจะปลาดิบกินเลยใช่ไหมไม่มันมันตอนชาอยู่อ๋อโอเคเราชาอยู่ไปชาอยู่ไม่นานเนอะชาอยู่ไม่นานเนะปลาเดี๋ยวเราจะมันจะพายายจะป่วยนะครับแกลูกศรทำงานนะครับมาเดินบรรยากาศนะครับมา การปาป์กงการตกน้ำแต่แม่ไ,ไม่มองทับไม่มองจะก็ตกน้ำตายหรอก คืออะไร ตัวขาจุบๆนี่มันเป็นเป็นอะไรวะเป็นมดกันไลอ่ะไปแล้วไปแล้วมันเดินไปแล้วเรือใบตะเคียนเนาะเะือตะเคียนทางหลังเลมีเล็กมีเล็กเรือลบสมัยโบราณ ต้นใหญ่จริงอายุ3ปีจริงมันน่ามาะกว่านะเพราะว่าแล้นักโลสิที่240ปีเลยนะนี่ครับขอเลสขอเลจามตะเคียนี่น้องขอเลสวันทีไม่เลปรมาน้นไน้องเด้ เอาลวานะครับี่เก้าพันหนึ่งร้อยอ็ดับเราไดจกที่ตวแที่ร่วมทำทางทีงนีลององรอยงมาถ่ายเขาได้เราไม่ได้เอามาเขาเาไปอาใวม่เลยมาถายตรงไหนดิเหม่ไ่าี้เจเต็มเลยถ่ายตรงนี้เราก็ได้ค่อยๆถ่าย ป้าผู้ใดซิเป็นผู้โสกดีเนาะมันหลายพดนี่ฟังนี้เลยกัหลายมากเลยเลยายายหมดเลยห้อง้าอามาทายนี่เพิ่งเพิ่งมา้เมีมาเ้อน่อยเลยเพิ่ก็เหนไมยังไม่ได้หนามาพอเหนบพอพอเป็นโสกาหลัรวย แปงก่อนนะเขาแปงก่อนขอให้โชคดีโชคมาในเด้อเจ้าแม่เอ้ยเจ้าแม่ขอไว้เลยต้องอกทูทูกเนะครับเพราะมีไว้อรอ มูดิแปดด้วยแปดนี่แปดนี่แปดแปดนี่แปดแปดนี่แปดนี่แัดนี่แปดสามแปดสามนี่สามแปดกับสามบอคือสามสามูคือหลายตัวเด็ดเขาทำหนูยังไม่ได้เลยค่ะมูจากตัวใดร จะกัวแล้วครับท่ามยังไม่ได้สักหน่อยครับท่านแมยังไม่ได้สักตัวเลยมองเห็นไหมไม่เห็นสักตัวเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมโดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับจักรยานในการรับชมหนูไม่ได้สักหน่อยยายอ่ะนี่นี่แหละแปรไดิเล แปดกับสามหนูตนไหนฮขูดหนูยังไม่ได้เลยพ่อนูได้แล้วของน้องอไรของน้องไม่มีเลยของพอมีไหมครับน้องัของน้องพอมีไหมนี่เบเาได้พี่น้องก็ไดเนาะเอได้เห็นอะไก็เสือตัวนั้นเเบอระมาเอ้าหายพี่น้องคนเบอร์เงานี่ไงพ่อเหมือนเหล็กหาเนาะ่ไหมเหมือนเล็คล้ายเหล็กหาอืมเออเบอเา พ่อนี่ไงพ่ออืมรอง้องพอเลขห<ล>้าเลขห้าเลขห้ารเปล่าของ้องพอนี่ตอนนี้เลขแปอืมเอานะครับเบิ่งเอาพี่หน่อยเลยเอา ต้นใหญจริงอายุสามร้อาร้อยจริงมันน่ามาจะกว่านะเพราะว่า,าแล้วนะักโกนสะิ่งนี้สองร้อยสี่สิบปีเลยนะคผมอ่าคลิปนี้ก็วัาสมเร็จบรรดาพอตัดตองมาแล้วมันยาวประมาณสิบเก้าวันทีก็เอาเป็นีพี่หนาเนาะลงอันนี้ไปก่อนครับผมกับจิมนี่มีเหล็กอยู่เลย ได้ไดไม่พายครับของพอจบได้เนาะก็ฝากติดตามมือนะครับพี่นนองก็อีพี่นาเนาะแล้วลงติดต่อกันเลยครับผมรับผมสวัสดีครับ